จริงๆผมเหมือนท่านนะครับด้วยความเราเป็นคนอีสานด้วยกัน นะครับ ลักษณะท่าทางอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ก็ไม่รู้ว่า เคยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า <laughs> ในชาติปางไหนไหม ก็ ผมเองก็ชื่นชอบท่านนะครับ ก็ ให้กำลังใจท่านในการทำหน้าที่ของท่านแต่ดีใจที่ท่านรักในเสียงเพลง แล้วก็ให้เกียรติกับ ลูกหลานนะครับถือว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับ ท่านไม่ถือตัวผมเองก็เคยเจอท่านนะครับก็ได้กราบยิ่งไม่ได้คุยกับท่านมากนะครับ ก็ได้กราบขอบคุณ ท่านที่เมตตา ถึงแม้ว่าทางโซเชียลจะนะครับมีข่าวคราวแล้วก็ไปเปรียบเปรยว่าผมกับท่านแม่ทัพเป็น คนคล้ายๆกันเหมือนแฝดกัน ก็ได้บอกกล่าวแล้วก็กราบขอ อนุญาตขอเข้ามาท่านด้วย มีครั้งที่เคยไปร้องเพลงกับท่าน ร้องเพลงคู่ท่าน นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและดีใจมากเลย ที่ท่านไม่รังเกียจนะครับ
เราจะเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาทั้งที่ผลงาน ก็ไม่ได้แบบ ต่อเนื่องแต่ว่ายังเป็นที่หนึ่งอยู่
ก็ ผมคิดว่า อาจจะ ถ้าจะนับมาจากก็คือเริ่มต้นคือผมอาจจะทำคะแนนมานานกว่าทุกคน นะครับ ถ้าจะพูดแบบการหาเสียงแบบนักการเมืองก็ คือแบบคงทำคะแนนมานาน จีบมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขานะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะเปิดเพลงให้ลูกๆฟังแล้วก็มาถึงรุ่นของลูกของหลาน นะครับ อาจจะเป็นมีส่วนนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็อะไรก็แล้วแต่ต้องขอบคุณที่ยังรักในงานเพลงของมนต์แคนอยู่นะครับ
ที่มีมูหรืออะไรที่ทำให้ยอดวิวติดอันดับ YouTube ไหมครับ
มูผมคือชอบทำบุญ หลักๆคือ ถ้าจะใช้คำว่าชอบไม่ได้ เราก็ เคยทำนะครับเป็นความเชื่อนะครับ ผมคิดว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำตลอดนะครับทำมาตั้งแต่มนต์แคนเป็นมนต์แคนใหม่ๆเป็นความเชื่อ นะครับเป็นความเชื่อว่าเราทำความดีร่วมกันกับพี่น้องแฟนเพลง นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นสตางค์รางวัลที่เขาพี่น้องแฟนเพลงให้หน้าเวทีนะครับ พวกเราก็จะเก็บรวบรวมกันทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้นะทั้งหมด ถ้าไม่ทำหายนะ <laughs> อาจจะมีหล่นบ้างนะแล้วเก็บมาทำเอาไปทำกิจกรรมดีๆนะครับบูรณะศาสนสถานบ้างโรงเรียนบ้างนะครับ มอบให้คนผู้ยากไร้บ้างนะครับ ในบางโอกาส
แต่หลายคนก็บอกว่าแบบพี่มนต์แคน ทำยังไงความนิยมมันถึงแบบไม่ลดเลย
ไม่จริงๆเราเคยวิเคราะห์ตัวเองไหมครับผม
อันนี้ผมต้องยกความดีความชอบให้ ทีมงาน คุณครูและก็บริษัทต้นสังกัดที่คอยหาสิ่งดีๆมาให้ผมเป็นผู้สื่อสาร ให้พี่น้องแฟนเพลงได้ฟังกัน นะครับก็จะเป็นงานเพลง นะครับ เพลงในมุมต่างๆของการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนพี่น้องแฟนเพลงนะครับมุมเรื่องความรักมุมเรื่องของการต่อสู้ชีวิต นะครับอาจจะตรงได้อาจจะตรงกับหลายๆคน นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ พี่น้องแฟนเพลงด้วยในการต่อสู้ในการทำงาน
เห็นที่บอกว่าทำบุญอย่างเงี้ยมีการขอพรเรื่องการงานเรื่องเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
นะครับ แน่นอน
หรือว่าก็คือขอแน่นอน
แน่นอน ขอแน่นอน
<laughs> แน่นอนก็ต้องขอให้การงานราบรื่นนะครับและที่สำคัญผมขอให้พี่น้องแฟนเพลงด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสตังค์
ค่ะ
อ๋อ
นะครับทุกท่านนะครับ ผมไปทำอะไรผมจะบอกว่า นี่นะสตังค์ของพี่น้องแฟนเพลงให้มานะ ของพี่น้องแฟนเพลงอาจจะเยอะกว่าของพวกเรานิดนึง <laughs> เราก็รวมกันแล้วก็เอาไปทำกิจกรรมที่ดีร่วมกัน เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพุทธอันนี้เป็นความเชื่อของหลายๆท่านเลยผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ เราได้สตังค์ของเขามาว่าเราไปทำบุญหรือทำอะไรเราก็ต้องบอกเจ้าของสตังค์เขา ถึงแม้ไม่ได้ไปบอกกับตัวก็ อธิษฐาน ขอให้เจ้าของสตังค์เขาได้ กุศลด้วยนะได้บุญได้กุศลด้วยนะครับในการทำความดีด้วยกัน
อย่างเคล็ดลับการอยู่วงการมันก็สำคัญเหมือนกันของพี่มนต์แคน
หลัง
ครับ
สิ่งไหนที่เป็นเคล็ดลับของเราที่ทำให้อยู่นานขนาดนี้คะอย่างเช่นการปฏิบัติตัว
เรื่องนี้สำคัญนะครับ ผมเองก็ ต้องบอกว่าผมได้คุณครู ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีคอยประคบประหงม นะครับแน่นอนเราเป็นศิลปินเราเป็นเด็ก ถึงแม้วันนี้เราโตแล้วแต่เมื่อก่อนเราก็เด็กนะครับเคยทำผิดบ้างดื้อบ้างอะไรต่างๆนะครับ ไม่อยู่ในทำนองคองที่งาม ก็ได้รับการประคบประหงมและก็ชี้นำจาก ผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะคุณครูสลาคุณวุฒิท่านให้ความเมตตากับลูกศิษย์ทุกๆคน โดยเฉพาะผมผู้ชายอาจจะดื้อหน่อย <laughs> ก็ได้รับการอบรมสั่งสอนนะครับ ก็เลยได้ เป็นเกราะกำบังที่ดีในการดำเนินชีวิต เรียกว่า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการทำหน้าที่ศิลปิน นะครับในการดำเนินชีวิตด้วยในส่วนตัวด้วยนะครับ
ลูกขอย้อนถามเกี่ยว
อย่างบางพี่มนต์แคนครับอย่างหลายคนงงว่า
ครับ
เราดังยังเราไม่ออกสื่อแต่ทำไมเรายังดังอยู่ได้ทุกวันนี้อันนี้เป็นเรื่องทีวีเราแทบจะไม่เห็น
หลายคนอยากรู้ครับ
เดี๋ยว
กรุงเทพก็ไม่
อัน
คือ
เข้า
หลายคนอยากรู้สูตร
เพราะว่าพี่ไม่ติด
นี้ผมโดน
ค่ะ
ไม่เพราะว่าโซเชียลพี่มนไม่โซเชียลพี่มนต์แคนก็ไม่เล่นแ
อันนี้ผมโดนดุใช่ไหม
เออ
ต่ความดังของเราก็คือเสมอต้นเสมอปลายแล้วมันดังขึ้นทุกปีหลายคนเลยงงว่ามัน
ทำยังไง
มีคนเล่นแทนผมอยู่พี่น้องแฟนเพลงก็ไปเล่นแทนผม
อ๋อ
อะไรยังไงบ้างครับมันเป็นยังไง
ก็มีข่าวที่แฟนคลับเอาไปช่วยลงด้วย
เออ
ช่วยส่งข่าวให้ตัวผมเอง ที่ไม่เล่นไม่เพราะอะไรนะผมเราไม่เก่งในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็บวกไม่ขยันเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เออ
ถ่ายรูปก็ ไม่ค่อยเป็น
เออ
นะครับถ่ายที่ไรไม่หล่อสักทีก็เลย
อ๋อ
ไม่เล่น
เคยคิดอยากจะกลับมาเล่นแบบว่าให้มัน
ประมาณนี้
อยากเล่นละครมะ
ดูเป็นจริงเป็นจังเพื่อจะได้พูดคุยกับแฟนๆเข้าถึงกับแฟนๆได้ง่ายขึ้นไหม
อยากเล่นอยู่นะขอให้ผมไปเรียนก่อน
เออ
แล้วละครล่ะพี่มนต์แคน
มีไหมคะ
ละครผมก็คิดนะครับแต่ว่าบทกับตัวผม ค่อนข้างคิดว่าจะหายากหน่อย
อ๋อ
ถ้ามีก็บทคุณพ่ออย่างนี้ผมก็เลยไม่รับ
เป็นนักการเมือง
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ช่องวันเขาก็เขียนบทเพื่อนี่เลย
เพื่อนนักร้องทุกคนนะ
เขาติดต่อมาหลายปีแล้วนะคะ
จริงๆอยากเล่นไหมพี่มนต์แคน
อันนั้นพูดหยอกเล่นความจริงผมเล่นไม่เป็น
อ๋อ
กลัวไปเสียเวลากองเขา
โอ้โห
นะครับ
แต่เขาติดต่อมาหลายปีไม่มีใจอ่อนเลยเหรอ
พี่ไม่ใจอ่อนเลย
ก็ มีร้องเพลงให้
อ๋อใช่
อ๋อ
มีได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับในปกฝ้ายสายแนน
รับเชิญน้อย
ค่ะ
จริงๆผมคิดในใจนะแต่ว่าเขาปิดกล้องก่อน
คิดนานไปหน่อยเหรอครับ
ว่าจะเล่น
ครับเขาจบก่อนผมคิดว่าให้ผมไปยืนอยู่ข้างๆแล้วสาดกล้องผ่านมานี่
แล้วแต่พี่มนต์แคนจะไปเป็นตัวประกอบไม่ได้นะครับ
จริงๆถ้าเป็นหลักก็ผมจริงๆเราไม่เคยนะ
ค่ะค่ะ
จริงๆก็อยากเล่นนะครับแต่ว่าด้วยความไม่เคยกลัวไปทำให้งานเขาเสี
อ่า
ยเวลานะ
แต่ถ้าเล่นก็ต้องเข้าในกรุงเทพนะครับ
ครับ
นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่ทางถนัดเราใช่ไหมครับพี่ก็เลยไม่รับเล่น
จริงๆก็ใช่นะครับ แต่ก็ยังไม่เคยนะ เราก็เคยแค่ไปถ่าย MV บ้างนะครับ เป็นอะไรที่เรามองได้ว่า ต้องใช้ต้องท่องบทต้องอะไรต้องท่องจำความจำไม่ค่อยดี กลัวทำไม่ดีทำได้ไม่ดี
อย่าง
ที่ยังไม่รับ
อย่างหลายคนเขาก็แบบว่าแบบถามมาเยอะว่าแบบไม่คิดจะลองสักครั้งหรอกบทแบบไหนที่พี่มนต์แคนจะ
อยากเล่นทำได้
ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ
มีหลายประเด็นนะถ้าเล่าความในใจผมหนึ่งอะผมเล่นไม่เป็นสองผมไม่หล่อ
โอ้
โอ้ยหล่อขนาดนี้พี่มนต์แคน
คุณสลายยังเล่นเลย
เอา
อะไรได้เลย
เอา
หมายถึงว่ายังเล่นคุณเขียนเป็นอาจารย์เขาไง
มีไหมคะ
ให้คุณครูไปลองก่อน
อ๋อ
อีกทีเรื่อง
มีไหมคะมีบทที่แบบว่าวิอยาก ถ้าเป็นเราเราอยากเล่นจังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เป็นบทที่ต้องร้องเพลงไปด้วย
คุณครูตำรวจครูเพลง
ก็น่าจะบทค่อนข้างจะบู๊บู๊หน่อยพอได้
รู้เลยเหรอพี่
รู้เลยเหรอคะ
เพราะอะไร
แต่ถ้าบทหวานนี่คงไม่ได้นะ
บทหวานไม่ได้
เพราะหลายคนก็พร้อมสู้ค่าตัว
ขอบคุณล่วงหน้าครับจริงก็อย่างที่ผมกล่าวคือ กลัวไปทำให้เขาเสียเวลา นะครับแต่ อนาคตก็ไม่แน่
เอาเลย
เราเขาไม่แน่
ไม่น่าเชื่อว่าได้ยินคำนี้นะครับ
คุณบอย
เริ่มเปิดใจนะเพราะปกติยืนการว่าไม่เอาจะหยุดกลับบ้านอย่างเดียว
อนาคตอาจจะเปลี่ยนใจ
งั้นถามเรื่องหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว ขอไปดูแลตัวเองให้หล่อกว่านี้ก่อน
พี่มนต์แคนค่ะขอเรื่องหนึ่งคู่
ครับ
ไวรัลไวรัล
ไวรัล
เป็นฝาแฝดกับแม่ทัพ
ไหมครับ
แม่ทำกุ้ง
กุ้ง
อ๋อเรียกกลับขอบคุณท่านมากเลย
ค่ะ
จริงๆผมเหมือนท่านนะ
ค่ะ
ครับด้วยความเราเป็นคนอีสานด้วยกัน นะครับ ลักษณะท่าทางอาจจะใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่เหยียด
แต่ก็ไม่รู้ว่า เคยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ในชาติปางไหนไหม ก็ ผมเองก็ชื่นชอบท่านนะ
ค่ะ
ครับก็ ให้กำลังใจท่านในการทำหน้าที่ของท่าน นะครับ ผมส่วนตัว ผมเองก็เคยรับราชการทหารนะครับแต่ว่า เป็นทหารชั้นประทวนนะครับท่านเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้บัญชา ก็ถือว่าเป็นผู้บัญชาของมนต์แคนด้วยนะครับในวันที่ต้องการกำลังใจก็ให้กำลังใจท่าน ดีใจที่ท่านรักในเสียงเพลงแล้วก็ให้เกียรติกับ ลูกหลานนะครับถือว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับท่านไม่ถือตัวผมเองก็เคยเจอท่านนะครับก็ไปกราบขอบพระคุณท่าน
พอเรื่องนี้ หรือเปล่าครับทำให้หน้าเวทีเราสงบ เกิดความสงบไม่มีใครกล้าแบบ
ไม่กล้า
ยกพวกตีกัน
ที่จะ
ก็ อาจจะมีส่วน นะครับความจริงวัยรุ่นที่มาแสดง มาดูเราแสดงนะ
มาดูค่ะ
ครับเขา ก็จะรู้ ว่ามาดูพี่มนต์แคน ต้องทำยังไง
เออ ไม่ถูกจังเลยยังไง
อุ้ยจริงเหรอพี่ ต้องแบบ
ส่วนมากคือ กลุ่มผู้ใหญ่จะเยอะ
ค่ะ
นะครับวัยรุ่นอาจจะ น้อยลง ก็โดนข่มในหน้าเวทีกันเอง
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่มาให้รุ่นลูกเถอะไปก่อน ประมาณนี้
แต่มีกลุ่มที่แบบมาแสดงกล้าแสดงศักยภาพใส่หน้าเวทีพี่ไหม
ก็ ไม่มีครับบางทีเราก็ได้พูดคุยกันด้วยว่ากล่าวกัน พอสมควรนะครับแนะนำ
โอ้แสดงว่า เป็นผล
แต่ว่าน้องๆเขาก็โอเค ถือว่า น่ารักทุกคน ก็ไม่ค่อยมี
มีใครเคยทัก
ก็จะเต้นไปก็เต้นตามสนุก
อย่างเมื่อกี้บอกย้อนกลับไปได้เจอท่านแล้วได้พูดคุยอะไรยังไงกันบ้างครับผม
ครับ ยิ่งไม่ได้คุยกับท่านมากนะครับก็ได้กราบขอบคุณ ท่านที่เมตตา ถึงแม้ว่าทางโซเชียลจะนะครับมีข่าวคราวและก็ไปเปรียบเปรยว่าผมกับท่านแม่ทัพเป็น คนคล้ายๆกันเหมือนแฝดกันความจริงท่านก็อายุมากกว่าผมนะครับผมก็ รุ่นน้องท่านหลายปี นะครับ ก็ได้บอกกล่าวแล้วก็กราบขอ อนุญาตขอเข้ามาท่านด้วยนะครับ
มีใครเคยทักผิดไหมพี่
<laughs> ส่วนมากขึ้นเวทีก็แฟนเพลงก็จะแซวท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ
จะแซว แล้วพี่คิดว่าพี่เหมือนตรงไหน
ตอนที่เห็น
เท่าที่ดูนะ ดูในโซเชียลที่แฟนคลับเอามาลง ก็มีหลายลักษณะอยู่คล้ายๆกัน
ความ
โดยเฉพาะหน้าตา
อ่า
นะครับ
น้ำเสียง
แต่ถ้าเทียบกันอายุต่ออายุนี่ผมสู้ท่านไม่ได้หรอก ดีแล้วท่านเกิดก่อนนะ
เขินไหมพี่โดนแซวว่าเป็นฝาแฝดกัน
ตอนแฟนแซวอย่าง
โอ้ดีใจ แล้วเขินท่านขอบคุณและดีใจนะครับที่อุตส่าห์เปรียบเปรยผม คล้ายท่านแม่ทัพ มีครั้งที่เคยไปร้องเพลงกับท่าน ร้องเพลงคู่ท่าน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและดีใจมากเลย ที่ท่านไม่รังเกียจนะครับ
ในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะอยากให้กำลังใจท่านยังไงบ้างคะ
ก็ อยากให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพคนเก่าท่านแม่ทัพคนใหม่แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่ดูแลปกป้อง พื้นแผ่นดิน นะครับทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับ ฝ่ายบ้านเมืองเรานะครับทุกๆท่าน นะครับก็อยากให้ มีกำลังใจนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่มนต์
ขอบพระคุณครับ
เพลงได้ไหม
ครับ
ขอสักเพลงหนึ่งค่ะปีนี้
สักเพลงได้ไหมสำหรับปีนี้
ล่าสุดก็ได้ค่ะ
ใส่ไมค์
อะไรดีครับ
เออ
พร้อมถ่ายแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ปีนึงเจอพี่ครั้งหนึ่ง
เพลงใหม่แล้ว
ได้เลย
ค่ะ
เลยพี่
คือใจสิขาดคักคัก ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวง บ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ้อ เสียงดังมา
อุ้ยพอมาก
ขอบคุณครับ
ร้องไห้